ประเภทของยาเสพติด ยาเสพติดประเภทที่หนึ่ง ยาเสพติดชนิดร้ายแรง เช่น เฮโรอีน แอมเฟตามีน เมทแอมเฟตามีน ออกฤทธิ์กดประสาท ยาเสพติดประเภทที่สอง ยาเสพติดให้โทษทั่วไป เช่น ฝิ่น มอร์ฟีน โคเคน หรือโคคาอีน และเมทาโดน ยาเสพติดประเภทที่สาม ยาเสพติดให้โทษที่มียาเสพติดประเภทที่สองผสมอยู่ เช่น ยาแก้ไอที่มีโคเคอีนผสมอยู่ ยาเสพติดประเภทที่สี่ สารเคมีที่ใช้ผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สอง เช่น อะเซติกแอนไฮไดรด์ อะเซติกคลอไรด์ ยาเสพติดประเภทที่ห้า ยาเสพติดให้โทษที่มิได้เข้าอยู่ในประเภทที่หนึ่งจนถึงประเภทที่สี่ เช่น กัญชา ใบกระท่อม
โทษของยาเสพติด 5 ชนิด อันตรายร้ายแรงต่อชีวิตที่ทุกคนควรรู้ ขึ้นชื่อว่ายาเสพติด ล้วนก่อให้เกิดโทษต่อชีวิตผู้เสพด้วยกันทั้งสิ้น ทำลายทั้งชีวิต ทรัพย์สิน ครอบครัวที่คุณรัก และความมั่นคงของประเทศชาติ ด้วยเหตุนี้เราจึงนำโทษจากสารเสพติดทั้ง 5 ชนิด มาแนะนำให้ทราบว่ามีอะไรบ้าง เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณ ครอบครัว สังคม และเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยการรู้เท่าทัน และตระหนักถึงโทษของมันอย่างละเอียด โดยสามารถติดตามโทษของยาเสพติดในแต่ละชนิดได้ดังนี้ โทษของยาบ้า ยาบ้าออกฤทธิ์โดยการเข้าไปกระตุ้นประสาท ทำให้ผู้เสพมีอาการติดยา ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เมื่อฤทธิ์ยาเข้าสู่ร่างกายในช่วงระยะแรก ที่เสพใหม่ๆ มันจะออกฤทธิ์กระตุ้นร่างกายให้เกิดการตื่นตัว ทำให้อัตราการเต้นของจังหวะหัวใจเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูง มีอาการใจสั่น ตึงเครียด เมื่อฤทธิ์ยาหมดลง ผู้เสพจะมีอาการอ่อนเพลียมากกว่าปกติ ระบบสั่งการทางสมองทำงานช้าลง การตัดสินใจช้า และเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้ หากยังคงเสพยาบ้าติดต่อกันเป็นเวลานาน ฤทธิ์ยาก็จะยิ่งทำลายสมองให้เสื่อม มีอาการประสาทหลอน เกิดภาพลวงตา หวาดระแวง เสียสติ คลุ้มคลั่ง เป็นบ้า จนสามารถทำร้ายผู้อื่นและตนเองได้ และหากเสพยาเข้าไปมากเกินปริมาณ ฤทธิ์ยาจะเข้าไปกดประสาทและระบบหายใจ ส่งผลให้เกิดภาวะหมดสติ และทำให้เสียชีวิตได้ในที่สุด โทษของฝิ่น ฝิ่นจะออกฤทธิ์เข้าไปกดระบบประสาท ส่งผลให้ผู้เสพมีอาการเสพติดทั้งทางร่างกาย จิตใจ และยังมีภาวะขาดยาทางร่างกายอีกด้วย กรณีที่เกิดการเสพติดเกินขนาด ก็จะส่งผลให้ฤทธิ์ยาเข้าไปกดระบบหายใจ ทำให้เสียชีวิตได้ในที่สุด นอกจากนี้ ผู้เสพยังมีจิตใจเลื่อนลอย โลเล สับสน มีอาการง่วงซึมตลอดเวลา พูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง ความคิดทำงานเชื่องช้า และมีชีพจรเต้นในระดับช้าขึ้น โทษของมอร์ฟีน มอร์ฟีนจะออกฤทธิ์เข้าไปกดระบบประสาท ผู้เสพจะมีอาการเสพติดทั้งทางร่างกาย จิตใจ และมีอาการขาดยาทั้งทางร่างกายด้วย สำหรับอาการเสพติดที่ก่อให้เกิดโทษกับร่างกายคือ ผู้เสพจะมีอาการท้องผูก คลื่นไส้อาเจียน คันหน้า ตาแดง ง่วงซึม สมองช้า เกิดอาการมึนๆ ชาๆ สติปัญญาเสื่อม ร่างกายทรุดโทรมอย่างหนัก และไม่สนใจต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ โทษของเฮโรอีน เฮโรอีนออกฤทธิ์โดยการเข้าไปกดระบบประสาท ส่งผลให้ผู้เสพมีอาการเสพติดทั้งทางร่างกายและจิตใจ เมื่อขาดยาจะมีอาการทางร่างกายที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนรุนแรง ตั้งแต่อาการปวดตามส่วนต่างๆ ได้แก่ กล้ามเนื้อ กระดูก ข้อต่อ สันหลัง เอว และปวดศีรษะอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังมีอาการจุกภายในอก ราวกับจะขาดใจตาย อ่อนเพลียอย่างหนัก มีอาการหนาวๆร้อนๆ นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ผู้ที่เสพติดหนักๆ บางรายอาจมีอาการชักตาตั้ง น้ำลายไหลฟูมปาก ม่านในตาดำหดลง มึนงงหายใจไม่ออก ความจำเสื่อม โทษของกัญชา กัญชาจะออกฤทธิ์หลายอย่างกับระบบประสาทส่วนกลาง โดยจะกระตุ้นการกดประสาทและทำให้ผู้เสพเกิดอาการประสาทหลอน สารที่อยู่ในกัญชานั้นมีด้วยกันหลายชนิด สารสำคัญที่สุดที่ออกฤทธิ์นั้นจะมีผลต่อสมองและร่างกาย ผู้เสพจะมีภาวะอารมณ์และจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไป โดยในเบื้องต้น ฤทธิ์จากกัญชาจะเข้าไปกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท ทำให้ผู้เสพเกิดความตื่นเต้น ตื่นตัว คุยเก่ง สนุกสนานและหัวเราะร่าเริงได้ตลอดเวลา แต่ในเวลาต่อมาจะเข้าไปกดประสาท ส่งผลให้มีอาการเหมือนเมาสุราอ่อนๆ และมีอาการง่วงซึม เมื่อทราบกันแล้วว่าโทษของยาเสพติดมีอะไรบ้าง จากนี้ก็ควรระมัดระวังป้องกันโดยการใส่ใจลูกหลานหรือคนที่คนรัก ภายใต้ความรัก ความเข้าใจ ในส่วนทางด้านสถานศึกษา ก็ควรจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโทษจากสารเสพติด ให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักและเข้าใจมากขึ้น รวมถึงได้ตระหนักถึงโทษร้ายๆต่างๆของแต่ละชนิดยา เพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณและคนที่คุณรักห่างไกลจากยาเสพติดได้มากขึ้นแล้ว
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่สำคัญมากของครอบครัวและสังคม ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องร่วมมือกัน เพื่อป้องกันการติดสารเสพติดดังนี้นะครับ เริ่มจากตัวเราก่อนนะครับ เราสามารถป้องกันการติดสารเสพติดได้โดย การไม่ทดลองเสพ ไม่เชื่อคนง่าย ไม่มั่วสุมตามแหล่งอบายมุขต่างๆ ถ้าไม่สบายใจอย่าเก็บไว้คนเดียว ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโทษและอันตรายจากสารเสพติด การป้องกันยาเสพติดของครอบครัว ควรสอดส่องดูแลเด็กและบุคคลในครอบครัว อย่าให้เกี่ยวข้องกับสารเสพติด ครูควรให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและการป้องกันสารเสพติด ควรดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ถ้าสังเกตพบนักเรียนมีปัญหาหรือพฤติกรรมไม่ดี ก็ควรเข้าไปซักถามหรือให้คำปรึกษา จัดการรณรงค์ต่อต้าน เรื่องสารเสพติดให้นักเรียนและคนทั่วไปได้ทราบด้วยนะครับ